Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับสมการเส้นตรงครับ ว่าเราจะหาสมการเส้นตรงเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ มันมีวิธีการหายังไงนะครับ มีประเภทของเส้นตรงอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามต่างๆ ให้น้องทุกคนเลยครับ อ่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับทุกคน มานะครับ มาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ การจะหาสมการเส้นตรงได้เราต้องรู้ความชันของมันก่อนนะครับ อ่า ความชันเส้นตรงเนาะสมมุติว่าพี่ก็มีพิกัด x y มา แล้วก็มีเส้นตรงนะครับ เป็นเส้นตรงสีเขียวแล้วกัน อ่ะ พี่ไฮไลท์เขียวนิดนึงเนาะ ตึง เส้นตรงเส้นนี้ครับ ทีนี้ความชันครับ เราสามารถหาได้สองแบบ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์แทนความชันเป็นตัว m นะครับ เป็นตัว m นะ ซึ่งถ้าเกิดเรารู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้มันทำมุมเซตากับแกน x เนาะ เวลาเราวัด มุมเซตาก็วัดทวนเข็มใช่ไหมครับ ถ้าทำมุมเซตากับแกน x ครับ เราสามารถหาความชันนะครับ ได้จาก m เท่ากับ tan เซตาโอเคปะแต่ถ้าเรารู้ว่าเส้นตรงเส้นนี้ครับของเราผ่านจุดสองจุดอ่ะพี่สมมุติเป็น x หนึ่งเนาะกับ y หนึ่งแล้วก็ x สองกับ y สองแล้วกันเนาะเราจะสามารถหาความชันได้ครับจากการที่มันผ่านจุดสองจุดเนาะก็คือเอา y สองลบ y หนึ่งครับแล้วก็ส่วนด้วยนะครับส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งนั่นเองทุกคนเนาะถ้าทำมุมเซตาหาได้จาก tan เซตานะแต่ถ้าผ่านจุดสองจุดเอา y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งโอเคปะอันนี้คือวิธีการหาความชันเนาะความชันเนาะ ความชันก็พวกเป็น curve อะครับเนาะเป็น curve นึกถึงเวลาเราขึ้นเขาอะมันจะมีถนนที่เป็นลาดชันใช่ไหมเออความชันก็ประมาณนั้นนะครับที่สิ่งที่คนรู้ครับประเภทของเส้นตรงมีอยู่สี่ประเภทนะครับเส้นตรงแบบแรกก็คือความชันเนี่ยเป็นศูนย์เอ้ยความชันเป็นบวกก็คือมากกว่าศูนย์นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเส้นตรงมันจะทำมุมเซตากับแกน x ครับทุกคนนี่ ทำมุมเซตาและเป็นมุมแหลมด้วยเนาะถ้าความชันเป็นบวกจะทำมุมแหลมกับแกน x โอเคไหม อีกแบบหนึ่งครับเป็นความชันที่ติดลบความชันน้อยกว่าศูนย์ถ้าเป็นแบบนี้ครับเส้นตรงจะทำมุมป้านกับแกน x ครับทุกคนนี่ทำมุมป้านเวลาเราวัดมุมนี่เราวัดตามเอ้ยวัดทวนเข็มจริงไหมวัดมุมเนาะนะครับอีกรูปหนึ่งครับอีกเส้นตรงอีกประเภทหนึ่งคือเส้นตรงราบๆไปเลยนะถ้าเป็นแบบนี้ความชันจะไม่มีความชันเป็นศูนย์เนาะก็คือเส้นตรงที่ขนานกับแกน x นั่นเองโอเคปะเส้นความชันจะเป็นศูนย์นะครับก็คือเป็นพื้นถนนเรียบๆทุกคนไม่มีความชันเลยนะความชันก็เป็นศูนย์ โอเคเนาะโอเคเนาะอีกแบบหนึ่งครับมีขนานแกน x ก็ต้องมีขนานแกน y จริงไหมเป็นเส้นดิ่งออกลงมาจริงไหมครับเส้นดิ่งแบบนี้นะครับความชันจะหาค่าไม่ได้ครับและมันจะทำมุมฉากกับแกน x ครับทุกคน เออเส้นตรงจะทำมุมฉากกับแกน x หาค่าไม่ได้เพราะมันดิ่งลงมาเลยความชันไม่สามารถหาได้โอเคไหมอันนี้คือลักษณะของเส้นตรงทั้งสี่รูปแบบเนาะทีนี้ครับเมื่อเรารู้จักความชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มารู้จักสมการเส้นตรงแล้วครับ เส้นตรงเนี่ยมีอยู่สามแบบหลักๆนะครับก็คือเส้นตรงที่ขนานแกน x เนาะมีเส้นตรงที่ขนานแกน y และเส้นตรงที่ไม่ขนานแกน x และไม่ขนานแกน y เนาะที่เส้นตรงที่ขนานแกน x ครับทุกคนมันจะมีรูปแบบสมการด้วยนะครับสังเกตนะพี่ขอวาดสีแดงก่อนเส้นตรงที่ขนานแกน x สังเกตว่าเส้นตรงที่ขนานแกน x เนี่ยนะครับ ค่าอะไรจะคงที่ ค่า y คงที่จริงไหมแต่ x มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยจริงไหมดังนั้นครับสูตรมันก็คือ y เท่ากับ b นั่นเองเนาะเออ y เท่ากับตัวเลขสักตัวเลขหนึ่งจริงไหมครับเช่นถ้าตรงนี้เป็นสองก็เป็น y เท่ากับสองเนาะ x จะเปลี่ยนแต่ y จะคงที่อีกจริงไหมต่อไปถ้าเส้นตรงที่มันขนานแกน y นะครับเส้นตรงเส้นตรงที่ขนานแกน y เป็นแบบนี้เนาะเออสังเกตไหมว่าค่าอะไรจะคงที่ค่า x จะคงที่แต่ค่า y จะเปลี่ยนจริงไหมครับงั้นสมการก็อยู่ในรูปอะไรเอ่ยอยู่ในรูป x เท่ากับ b นั่นเองเนาะสมมุติว่าถ้าตรงนี้เป็นเจ็ดเนาะก็เป็น x เท่ากับเจ็ดแบบนี้เนาะ เนาะโอเคเนาะโอเคเนาะทีนี้ครับเมื่อรู้ลักษณะของเส้นตรงแล้วเราจะหาสมการเส้นตรงหรือหาหน้าตาของมันนั่นเองนะครับการจะหาสมการเส้นตรงได้ครับหนึ่งเราต้องรู้ความชันและสองครับเราต้องรู้จุดที่มันผ่าน จุดที่เส้นตรงนั้นผ่านถ้ารู้สองอย่างนี้แน่นอนหาสมการเส้นตรงได้เลยนะครับซึ่งหาจาก y ลบ y หนึ่งครับเท่ากับ m นะครับคูณกับ x ลบ x หนึ่ง m ในในที่นี้คืออะไรครับ m ก็คือความชันนั่นเองทุกคนเนาะ ส่วน x หนึ่ง y หนึ่งเนาะก็คือจุดที่ผ่านนั่นเองเนาะจุดที่เส้นตรงผ่านครับ โอเคเนาะ m คือความชัน x หนึ่ง y หนึ่งคือจุดที่ผ่านทีนี้พอเราเข้าสู่สมการเส้นตรงแล้วนะครับเราสามารถจัดรูปแบบสมการเส้นตรงได้สองแบบครับก็คือรูปแบบมาตรฐานกับรูปแบบทั่วไปนะครับรูปแบบมาตรฐานเป็นยังไงครับก็จัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับ mx บวก c นั่นเองทุกคน เนาะ ถ้าจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ m จะคือความชันทันที m ก็คือตัวเลขหน้า x สัมประสิทธิ์หน้า x หรือตัวเลขที่อยู่หน้า x จะเป็นความชันทันทีและ c จะเป็นระยะตัดแกน y โอเคเนาะโอเคเนาะนะครับนะครับ หรือถ้าจัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปครับรูปแบบทั่วไปในขวามือจะเป็นศูนย์ เนาะถ้าจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้ความชันจะคือลบ a ส่วน b โอเคป่ะเอาสัมประสิทธิ์หน้า x ส่วนด้วยสัมประสิทธิ์หน้า y และติดลบโอเคไหมครับ โอเคเนาะโอเคเนาะจัดให้อยู่ในรูปสองแบบได้นะครับทีนี้ครับเวลาเราจะหาจุดตัดแกน x ทุกคนให้เราแทน y เป็นศูนย์จุดตัดแกน x อ่ะพี่ยกตัวอย่างกราฟแล้วกันเนาะ เป็นแบบนี้เนาะสมมติมีเส้นตรงสักเส้นหนึ่งดึงเห็นไหมครับถ้าจุดตัดแกน x ค่าที่เป็นศูนย์เป็นอะไรตรงนี้ครับจุดตัดแกน x ค่าที่เป็นศูนย์ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะเออค่าที่เป็นศูนย์เป็นอะไรครับเป็น y งั้นเราเลยแทน y เป็นศูนย์แล้วดูว่า x เป็นอะไรใช่ไหมครับในทำนองเดียวกันถ้าเราหาจุดตัดแกน y ให้เราแทน x เป็นศูนย์ครับแล้วรู้ว่าค่า y เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่เห็นไหมครับนี่จุดตัดแกน y ตรงนี้เนาะก็แทน x เป็นศูนย์ว่าค่า x ต้องเป็นศูนย์แบบนี้โอเคไหมอ่ะทีนี้เรามาลองหาหน่อยครับตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาสมการเส้นตรงนะครับที่มีนะครับความชันนะครับเป็นลบสี่ส่วนห้าและนะครับมีจุดก็คืออะไรครับผ่านจุดลบห้ากับเก้านั่นเอง การจะหาสมการเส้นตรงได้พี่บอกแล้วว่า หนึ่ง ต้องรู้อะไรครับ รู้จุดที่ผ่านและ สอง ต้องรู้ความชัน ตอนนี้เรารู้ สอง ส่วนแล้วจริงไหมกับจุดที่ผ่านกับความชัน งั้นเราเข้าสูตรได้เลยครับ เนื่องจากเรารู้ว่านะครับสมการเส้นตรงสูตรคือ y ลบ y หนึ่งเนาะเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งครับ ซึ่งในที่นี้ m คืออะไร m คืออันนี้ครับทุกคน x หนึ่ง y หนึ่งคือลบห้ากับเก้านั่นเองครับ x หนึ่งกับ y หนึ่งคือจุดที่เป็นผ่านอ่ะใส่เลขเข้าไปเลยครับ y หนึ่งคือเก้าเนาะก็เป็น y ลบเก้าครับเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับลบสี่ส่วนห้าจริงไหมคูณกับ x ลบกับลบห้าก็กลายเป็นบวกห้าแล้วกันเนาะโอเคไหมครับเสร็จแล้วอันนี้คือหน้าตาเส้นตรงแต่เราสามารถจัดรูปให้มันได้หน่อยนะครับจัดรูปให้มันสวยๆหน่อยนะครับอ่ะพี่ก็เอาลบสี่ส่วนห้าคูณเข้าไปเนาะก็กลายเป็นลบ สี่เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ลบกับอะไรครับลบกับสี่จริงไหมเราสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐานได้โดยจัดให้ทางซ้ายเป็น y ตัวเดียวได้ย้ายลบเก้าไปบวกครับก็เป็นลบ สี่เอ็กซ์ เป็นลบ สี่เอ็กซ์ บวกกับห้าจริงไหมอันนี้ครับรูปแบบอะไรเอ่ยรูปแบบสมการทั่วไปจริงไหมครับโอ้พี่ลืมเอาตัวนี้เป็นสี่ส่วนห้าเนาะเอออันนี้เป็นรูปแบบมาตรฐานจริงไหมไม่ใช่รูปแบบทั่วไปเนาะเห็นไหมครับถ้าจัดให้ให้อยู่รูปแบบนี้ตัวเลขหน้า x คืออะไรครับคือลบสี่ส่วนห้ามันก็คือความชันซึ่งความชันคือลบสี่ส่วนห้าก็จริงโอเคปะเออหรือเราจะจะจัดให้อยู่ในรูปแบบทั่วไปก็ได้คือจัดให้ขวามือเป็นศูนย์เนาะอ่ะแน่นอนว่าเราต้องไม่ให้ตัวเลขนะครับหน้า x หรือหน้า y เป็นเศษส่วนจริงไหมอ่ะเป็นเศษส่วนเนาะพี่ก็เอาอะไรดีครับเอาลบห้าเอาลบเอาห้าคูณตลอดก่อนเนาะอ่ะอันนี้แบบที่หนึ่งนะนะครับแบบที่สองครับโอเคนะเอาห้าคูณตลอดเนาะก็กลายเป็น ห้าวาย จริงไหมเท่ากับนะครับ ห้า วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกกับเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าจริงไหมเอาห้าคูณตลอดนะ ห้า วาย นะครับอ่ะแล้วก็บวกกับลบสี่แอบเป็นลบ สี่เอ็กซ์ เนาะห้าคูณตลอดแล้วก็ห้า ห้าก็เป็นยี่สิบห้าเนาะโอเคไม่งงเนาะไม่งงเนาะเสร็จแล้วทำเยี่ยงไรทุกคนทำเยี่ยงไรเราก็ย้ายข้างมาจริงไหมก็กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ จริงไหมลบกับ ห้า วาย นะครับแล้วก็ลบกับ ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์นั่นเองทุกคนโอเคไหมโอเคปะไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะนะครับไม่ยากนะเออแบบนี้เป็นต้นครับทุกคนเป็นต้นนะครับนะครับย้ายถูกแล้วเนาะย้ายถูกแล้วเนาะเอานี้ต้องเป็นบวกทุกคนเออเป็นบวกครับโอเค สี่ เอ็กซ์ บวก ห้า วาย นะครับเท่ากับเอ้ยลบยี่สิบห้าเท่ากับศูนย์อันนี้ก็เป็นรูปแบบทั่วไปขวามือเป็นศูนย์ไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับอ่ะทีนี้มาดูสิ่งที่ควรรู้ครับสิ่งที่ต้องรู้เลยก็คือถ้า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ครับเป็นเส้นตรงต่างก็ไม่ขนานแกน y เพราะถ้าไงครับถ้าขนานแกน y ความชันจะหาค่าไม่ได้เนาะโอเคเนาะมันบอกว่านะเขาบอกว่าถ้าเส้นตรง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ยมันขนานกันสัญลักษณ์นี้คือขนานกันนะนี่ขนานกันครับความชันต้องเป็นไงครับ เอ็ม หนึ่ง คือความชัน แอล หนึ่ง แล้วกัน เอ็ม สอง คือความชัน แอล สอง ครับความชันจะเท่ากันเนาะถ้ามันขนานกันครับ เหมือนมันขนานกันเหมือนมันลากไปทิศทางเดียวกันทุกคนลากไปแบบเนี้ยเห็นไหมมันขนานกันใช่ปะไอ้ความชันก็ต้องเท่ากันใช่ไหมถ้ามันขนานกันนะครับ และข้อที่สองครับถ้าเส้นตรงมันตั้งฉากกันสัญลักษณ์นี้คือตั้งฉากนะทุกคน เนาะถ้ามันตั้งฉากกันครับความชันคูณกันจะเป็นลบหนึ่งครับอันนี้ถ้าตั้งฉากกัน เออตั้งฉากกันความชันคูณกันจะเป็นลบหนึ่งโอเคเนาะโอเคนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากเนาะทีนี้มาดูฝึกพลังยุทธครับทุกคนฝึกพลังยุทธกันหน่อย อ่าก่อนจากกันนะครับเขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงครับที่ลากผ่านจุดครับลากผ่านจุด ผ่านจุดอะไรเอ่ยลบหนึ่งลบสองครับและนะครับขนานกับเส้นตรงเส้นนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวกสี่เท่ากับศูนย์ครับ การจะหาสมการเส้นตรงได้หนึ่งต้องรู้ความชันและต้องรู้จุดที่ผ่านตอนนี้เรารู้อะไรบ้างเรารู้ความชันอย่างเดียวเราไม่รู้จุดที่ผ่านงั้นเราต้องไปหาเอ้ยโทษทีเรารู้จุดที่ผ่านอย่างเดียวเราไม่รู้ความชันจริงไหมครับงั้นเราจะไปหาความชันจากเงื่อนไขที่มันบอกว่าขนานกับเส้นตรงเส้นนี้ทุกคนนี่ขนานกับเส้นตรงเส้นนี้ครับนี่ ขนานกับเส้นตรง สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวกสี่เท่ากับศูนย์เนาะถ้าเราวาดไอเดียนะครับถ้าเราวาดไอเดียจะเป็นเส้นตรงสองเส้นปึ้ง เนาะอีเส้นนี้คือเส้นส้มครับทุกคน นี่เส้นนี้คือเส้นส้มเนาะซึ่งสมการเป็นอะไรเอ่ย สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ลบ สาม วาย บวกสี่เท่ากับศูนย์เนาะ โอเคเนาะโอเคเนาะ แล้วก็เส้นตรงของเราที่เราจะหาพี่ให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับเส้นตรงสีเขียวเราจะหาคือเส้นนี้ครับ ซึ่งเรารู้ว่ามันผ่านจุดลบหนึ่งลบสองเนาะอ่าผ่านจุดลบหนึ่งลบสองแต่เราไม่รู้ความชันจริงไหมอ่าเราจะสามารถหาความชันจากอีเส้นน้ำเงินได้นะครับอ่ะเราก็หาหน่อย ความชันไปเลยเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบทั่วไปความชันคือลบ a ส่วน b อ่ะก็กลายเป็นลบ a อ่ะลบสองนะนะครับส่วนด้วยลบสามเนาะงั้นความชันก็กลายเป็นสองส่วนสามนั่นเองทุกคนรู้แล้วตอนนี้เรารู้จุดที่ผ่านครับ แล้วก็รู้ความชันเราเข้าสูตรเราได้เลยนะครับทุกคน ดังนั้นนะครับดังนั้นเส้นตรงนะครับเส้นตรง คือนะครับคือ ก็สูตรอะไรครับ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งคือลบกับลบสองเนาะเป็นบวกสองครับเท่ากับสองส่วนสามครับคูณกับ x นะครับลบกับ x หนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่งจริงไหมลบลบเป็นบวกอาจจัดรูปนิดนึงก็ได้นะครับเป็น y บวกสองเนาะเท่ากับสองส่วนสาม x ครับบวกกับสองส่วนสามแล้วอาจจะย้ายสองไปลบก็ได้ครับก็กลายเป็น y นะครับเท่ากับสองส่วนสาม x นะครับบวกกับอะไรเอ่ย ย้ายข้างหน่อย ก็เอาถอดทดก็ได้ครับสองส่วนสามลบสองจริงไหมอ่าสองส่วนสามเอาไปลบสองนะกลายเป็นเท่าไหร่ครับสองลบกับหกส่วนสามเนาะก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยลบสี่ส่วนสามเนาะเอ้ยลบสี่ส่วนสามครับ โอเคกลายเป็นลบสี่ส่วนสามนั่นเอง คิดเลขถูกเนาะ สองส่วนสามลบสองเนาะก็สาม สอง หก สองลบสอง สองลบกับหกก็ลบสี่ลบสี่ส่วนสามจบแบบนี้ โอเคไหมโอเคไหมเออหรือใครจะจัดให้ขวามือเป็นศูนย์ในรูปแบบทั่วไปก็ได้ครับไม่ผิดเหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้ไปดูอีกข้อหนึ่งครับข้อสุดท้ายทุกคน จงหาสมการเส้นตรงครับที่ลากผ่านจุดหนึ่ง สี่ทุกคนผ่านจุดหนึ่ง สี่นะครับ และตั้งฉากกับเส้นตรงนะครับ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ โอเคเนาะ การจะหาสมการเส้นตรงแน่นอนครับต้องรู้ความชันกับจุดที่ผ่านตอนนี้เรารู้จุดที่ผ่านอย่างเดียวไม่รู้ความชันงั้นเราจะไปหาความชันจากที่มันบอกว่าตั้งฉากกับเส้นตรงสีส้มนะครับอ่ะถ้าวาดไอเดียนะครับวาดไอเดียประมาณนี้ตึงแล้วก็มีเส้นตรงของเรานะครับตั้งฉาก อันนี้ก็เป็นเส้นตรงสีส้มแล้วกันอ่ะเส้นตรงเส้นนี้ตึงนะครับ เส้นตรงสีส้มคือ สาม เอ็กซ์ นะครับบวกกับ สี่ วาย บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองทุกคนเส้นตรงที่เราต้องการจะหาก็คืออีสีเขียวเส้นนี้ครับดึงเออเส้นนี้เนาะ โอเคเนาะแล้วมันผ่านจุดอะไรด้วยผ่านจุดหนึ่ง สี่ด้วยครับทุกคนผ่านจุดหนึ่ง สี่นะครับอ่ะหาความชันจัดรูปหน่อยความชันเป็นเท่าไหร่เอ่ยลบ a ส่วน b คือลบสามส่วนสี่แสดงว่าเราสามารถรู้ความชันของเราได้แล้วจริงไหมครับความชันของเรานะครับจะต้องคูณกับลบสามส่วนสี่แล้วเท่ากับลบหนึ่งงั้นความชันของเราคือเท่าไหร่เอ่ยตอบดังๆอ่ะถ้าคิดไม่ออกทำแบบนี้พี่ให้ขึ้นทรง L แล้วกันนะ ความชันของเราคูณกับลบสามส่วนสี่ต้องเท่ากับลบหนึ่งแก้ไปครับงั้น เอ็ม แอล เป็นสี่ส่วนสามได้มาแล้ว เนาะ โอเคป่ะ L พี่ให้เป็นความชันที่เราที่เราต้องการจะหาแล้วกันเนาะเออ จะได้ไม่งงนะครับ อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าความชันคืออะไรและรู้แล้วว่าจุดที่ผ่านคืออะไรจบเลยครับดังนั้นเส้นตรงคืออ่ะเส้นตรงครับ คือนะครับเส้นตรงคือ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็คือสี่เท่ากับ m คือสี่ส่วนสามครับคูณกับ x ก็ลบ x หนึ่งเนาะจบแล้วหรือใครจะจัดรูปนิดนึงก็ได้เอาสามคูณตลอดก็ได้ครับอ่ะกลายเป็น สาม วาย พี่ขอจัดรูปให้อยู่ในรูปทั่วไปบ้างเนาะเมื่อกี้มาตรฐานแล้วใช่ไหมครับเอาสามคูณตลอดครับไม่ให้มันติดเศษส่วน สาม วาย ลบกับสิบสองเนาะเท่ากับสี่เนาะเหลือเท่านี้โอเคอ่ะคูณแจกเข้าไปหน่อยครับ เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ ลบสี่เนาะย้ายข้างมานะครับย้ายข้างมากลายเป็นลบ สี่ เอ็กซ์ เนาะแล้วก็บวกกับ สาม วาย นะครับ ย้ายลบสี่มาบวกกลายเป็นลบแปดเท่ากับศูนย์เนาะ ถ้าเรานะไม่ต้องการให้มันติดลบข้างหน้า x ก็ลบคูณตลอดครับเป็น สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม วาย บวกแปดเท่ากับศูนย์เป็นอันเสร็จสิ้นครับทุกคน แบบนี้เห็นไหมครับว่าไม่ยากเนาะไม่ยากนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ครับพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับคนรอบข้างน้องด้วยนะหรือเพื่อนๆน้องด้วยนะครับติดตามพี่ครับได้จากเพจนี่เลยว้าวคณิตมันโคตรง่ายช่อง YouTube ชื่อเดียวกันด้วยครับใน YouTube ก็กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันเนาะสำหรับเพจเหมือนกันครับกด See First เนาะจะได้ไม่พลาดเวลาพี่โพสต์ปุ๊บจะได้ดูได้ทันทีเลยครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ลาไปก่อนครับเจอพี่ที่ใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพกันด้วยครับวันนี้พี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย